สวัสดีค่ะ พบกับ Janna Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาดูตัวมัมตัวแม่อย่างแม่ชมพู่อารยากับแม่แอฟทักษอรของเรากันนะคะทุกคน เมื่อสองซุปตาก็ได้มาอวยพรวันสงกรานต์ล่วงหน้านะคะ ให้กับทีมงานรายการสามแซ่บนะคะ จะเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะทุกคน
แม่รอมันแม่ สุขภาพแข็งแรงกันค่ะทุกคน อย่าซ่าอย่าซ่า ให้มีพลังไฟมีแต่พลังดีๆเยอะๆบวก
งานนี้ก็ต้องบอกว่าคำอวยพรที่ได้ขอให้แฟนหล่อแล้วก็ขอให้ได้พลังงานบวกๆกันทุกคนเลยนะคะ เนื่องในโอกาสจะถึงวันสงกรานต์แล้วก็ปีใหม่ไทยนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆในปีมังกรนี้นะคะ คิดหวังสิ่งใดก็สมหวังดังปรารถนานะคะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดดาราไทยและต่างประเทศทั่วโลกนะคะ ที่จะมานำเสนอขอบคุณค่ะ